นี้ แค่มีสูตรอะไรบ้างก็ได้คะแนนแล้ว แทนค่าอีกยิ่งได้คะแนนมากขึ้นแล้วก็อ่านนิดอ่านหน่อยไม่ว่ากัน ไม่ต้องคิดมาก นะคือพูดง่ายๆนักไฟแนนซ์ก็จะเป็นเลขอ่ะคิดเลขถูกโอเคละเพราะพอคิดเลขถูกมันเข้าใจอ่ะนึกออกไหมฮะมันก็สามารถสื่ออะไรได้ครูก็เลยไม่ต้องอ่านคำบรรยาย สำหรับ ratio นี่คือแนวหนึ่งใช่ไหมอีกแนวที่สองนะคะเรื่อง ratio เนี่ยก็คือ ให้ผลมาเลย ให้ net margin สูตรว่าไง net margin ชิปมา นักเรียนที่เคารพตอบสูตรครูหน่อย net profit margin สูตรเท่ากับ net profit หาร ขายถ้าครูบอก turnover เอาอะไรตั้ง ขายตั้งถ้า margin เอาขายหารถ้า turnover เอาขายตั้งถูกไหม นะฮะอันที่สองก็คือ ให้ผลมาเลยคือหมายถึงคำนวณเลขมาเสร็จแล้วให้อ่าน ซึ่งอันนี้ยาก เวลาคุณเขียนมาเขียนไปแล้วเขียนผิดคะแนนมันไม่ค่อยได้ มันเป็นเชิง descriptive มากกว่าเชิง qualitative quantitative นึกออกไหม จะเอาแบบไหนดี ใครคิดว่าอยากตอนนี้เราใช้ประชามติดีไหมฮะ นะคะวันนี้เราจะไปอยุธยาหรือเราจะไปลุมพินี <laughs> มีอะไรที่อยุธยา เรียกระดมพลนปช.แยกดินแดนสปป.ล้านนาฮะ ที่อยุธยานะฮะหรือเราจะไปสวนลุมก็คือฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลวันนี้มันมีสองฝ่าย แต่มันไม่ใช่เรื่องความเห็นนะคะนักเรียนใช่ไหม มันไม่ใช่ความเห็นต่างแต่มันเป็นเรื่องอะไร ถูกกับผิด ถูกไหมฮะ ก็ท่านทุจริต คอร์รัปชัน คือมันผิดนะมันไม่ใช่ว่าความเห็นว่าผิด หรือความเห็นว่าถูกมันไม่ใช่ความเห็น แต่มันเป็นเรื่องผิดหรือถูกเท่านั้นนะครูก็จะไม่อยากไปพูดเรื่องการเมืองมากนักเพราะครูมันก็เอียงเห็นอยู่แล้วนะคะเอียงชนิดที่ว่าน่าตกนะ นักเรียนคะตกลงใครคิดว่าอยากจะได้แบบแรกคือ ให้งบมาแล้วให้มาคิด แค่คิดเลข ก็ได้คะแนนไปเรื่อยๆ หรือว่าจะเอาแบบสองก็คือให้เลขมาเสร็จ แล้วก็ให้วิเคราะห์บรรยาย ตอนนี้เตรียมตัวมือนะเตรียมมือนะใครจะยกมือตรงไหนนะ คะตอนนี้เสียงไหนชนะเอาเสียงนั้นดีไหม หรือไม่ก็ปล่อยให้ครูไปคิดเอาเองดีไหม เอาไงดี จะโหวตไหม โหวตนะฮะ ใครคิดว่าอยากจะได้แบบ ให้งบการเงินมาแล้วมาคิดเลขเองแค่เขียนสูตรก็ได้คะแนนแล้วล่ะ นะ โอเคเฮ้ยฉันไม่เห็นต้องหาอันสองเลยนะคะดังนั้นนะเป็นอันว่าสรุปนะคะ ถ้าออก ratio ก็แปลว่าครูให้งบมา เน้นอีกที รายการในงบเป็นภาษาอังกฤษโอเค ก็ ratio มันก็เอาชื่อในงบนะมาทำไง debt to net worth debt to asset ครูจะเขียนให้ชัดเลยอันนี้ cash นะคะอันนี้ account receivable นะอันนี้ current asset เวลาคุณไปคิด ratio คุณก็เอา current asset หาร current liability ใช่ไหมคุณก็เอาชื่อในงบนั่นแหละถ้าครูพูดเป็นภาษาไทยเดี๋ยวคุณต้องไปแปลเป็นภาษาอังกฤษอีกแล้วคุณก็ไปทำ ratio เป็นภาษาอังกฤษแล้วมันก็จะเหนื่อย ดังนั้นครูก็เลยให้รายการในงบเป็นภาษาอังกฤษ อันไหนที่มันเป็นชื่อแปลกๆนอกเหนือจากนี้มันไม่มีให้เอามาคิดแยกหรอกค่ะมันรวมอยู่ในนั้นน่ะนึกออกไหม อย่างเช่น พวก สินทรัพย์หมุนเวียนที่ไม่ใช่เงินสดไม่ใช่ลูกหนี้ไม่สินค้าแต่มันก็รวมอยู่ในนั้นแหละนึกออกไหมฮะรายการก็เรียงมามันไม่กระโดดไปไว้ที่อื่นเพราะการเขียนงบนะมันมีระบบของมันอยู่แล้วนะเป็นอันว่าก็ไม่ต้องมาให้ยกมือรอบสองนะฮะเพราะว่าทุกคนก็เห็นด้วยเอาใหม่ขออยากฟังเสียงคนที่อยากให้คิด ratio มาให้เสร็จเรียบร้อยแล้ววิเคราะห์อย่างเดียวยกมือค่ะ นะไม่มีเลยนะเหมือนพวกเราไม่มีใครชอบแสดงเลยใช่ไหม นะ นะคะ นี่ครูคิดเอาเองนะฝันเอานะคะฝันเอาว่าพวกเราเนี่ยเป็นเด็กฉลาด นะคะแล้วก็มีความคิด เห็นถูกเป็นถูกเห็นผิดเป็นผิดนะคะก็เลยมีความ เชื่อมั่นในคุณภาพของลูกศิษย์ของเราเห็นไหมเพราะคุณเนี่ยไม่เสียแรงที่เราสอนกันมาคุณเป็นคนดีกันทั้งหมดเลยค่ะนะคะดังนั้นประเทศไทยเจริญนะ รับรองได้อีปูไปแน่นะ นะคุณยิ่งคุณดอกไม้พูดผิดนะฮะคุณดอกไม้เป็นอันว่าถ้าออกเรโชก็จะออกในเชิงให้ งบการเงินสองงบคืองบดุลและงบกำไรขาดทุนรายการในงบเป็นภาษาอังกฤษแต่ตัวเลขก็เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ เข้าใจไหมครูไม่ให้เลขไทยนะ เดี๋ยวชิบหายกันอีกนะฮะพอเป็นเลขไทยครูมึน ครูพิมพ์หัวข้อสอบนิดเดียวพิมพ์เลขไทยหมดเวลาไปครึ่งวันนะฮะ กว่าจะหาเลขเจอว่ามันเลขไทยมันอยู่ตรงไหนมันก็เป็นเรื่องลำบากเพราะเราถนัดภาษาอังกฤษมา เป็นอันว่า ratio ก็จะมี ratio ที่เป็น ratio บ้านนอก ratio ดูปอง แล้วก็ EVA 3 ตัวโอเค อันนั้นเป็นกลุ่มหนึ่งนะฮะตอนนี้ อีกส่วนหนึ่งที่ครูคิดว่าเราจะออกเป็นข้อสอบได้ นะคือในเนื้อหาทั้งหมดที่ครูให้คุณเนี่ยคือมันครอบคลุมการเงินทั้งหมดเลยค่ะเพียงแต่ครูไม่อยากจะเสียเวลามาก เพราะว่านี่มันก็บ่ายโมง 25แล้วใช่ไหม ชิบหายพูดไปพูดมาไม่น่า จะไปเร็วขนาดนี้เลยนะหมายถึงเวลานะคะ นะ ตอนนี้อีกแบบหนึ่งของข้อสอบที่จะออกได้ก็คือพวกนี้ไม่ออกหรอกค่ะเพราะว่าอันนี้มันต้องออกเป็นเรื่องใหญ่เลยนะเป็นเคสใหญ่แล้วให้คุณวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์แล้วก็ออกมาถึงการเงินอะไรพวกนี้นะ เพื่อที่จะให้มันรวดเร็วขึ้นนะคะเราเหลือเวลาอีก35นาที แต่ขออนุญาตเน้นนะคะครูมาตรงเวลานะเวลาประเมินนะ เดี๋ยวบอกเฮ้ยอีนางนี่มาสาย ตั้ง20นาทีสวยสวยก็จริงไม่อภัยให้อย่างเงี้ยนะฮะแล้วคุณก็ประเมินว่าครูมาสายแต่ครูมาตรงเวลาแต่ไม่สามารถสอนได้เพราะว่านักศึกษาเพิ่งเลิกใช่ไหมฮะ นะฮะก็อันนี้ก็แต่ ถึงเราจะมาแล้วได้สอนสายแต่เราก็ขอแก้ตัวด้วยการกลับเร็ว แก้ไขไงก็มันสายไปแล้วเราก็เลยแก้ไขเร็วขึ้นนะฮะ ดังนั้นเราก็เลยมาสายแล้วกลับเร็วเป็นการแก้ตัวนะฮะ ตอนนี้อีกส่วนหนึ่งนะที่ครูจะคิดว่าเราจะออกได้คือนี่ค่ะ โครงการลงทุนนะสไลด์ที่51เลยค่ะท่านนักศึกษาที่เคารพ เปิดไปในสไลด์ที่51เลยค่ะ การลงทุนในโครงการ นะฮะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีว่า ในบรรดา3เรื่องที่เราพูดว่าจะออกเนี่ย เราก็จะคงมีออกข้อสอบรอบแรกใช่ไหม <laughs> พูดถึงรอบแรกแปลว่าต้องมีรอบสองใช่ไหมหมายถึงพวกติดไอ หมายความครูจะเผื่อไว้ว่า ตอนสอบครั้งแรก ประมวลนี่มันยากตรงที่ว่าต้องเอาคะแนนทุกอันมารวมกัน นะคะแล้วตอนนี้คะแนนส่วนหนึ่งเนี่ยเกณฑ์ทางโครงการหรือทางท่านผู้อำนวยการบัณฑิตท่านคงเล่าให้ฟังแล้ว ว่ารวมแล้วแต่ละวิชาต้องไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่แล้วรวมแล้วทั้งหมดต้องไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่อะไรพวกนี้ถ้าอยู่ในเกณฑ์นี้ก็สอบปากเปล่าถ้าไม่ตกกว่านั้นก็ สอบแค่ตัวข้อเขียน นะคะอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าในจุดตรงนั้นเนี่ยครูก็เลยต้องมีสำรองไว้ไง ที่พูดใน3ประเด็นเนี่ยเผื่อสำรองไว้
อาจารย์ประกาศแล้ว อาจารย์คะ ประกาศด้วยว่าโคราชยังไม่ได้รับเช็คให้มารับเช็คด่วน
เจ้านายอาจารย์ข้างหลังเห็นไหมฮะเนี่ย นะคะมาสั่งจังเลย ท่านมาบอกว่า โคราช ยังไม่ได้รับเซ็กนะฮะ รีบไปรับด่วนเลยค่ะหน้าห้องใช่ไหมคะ นะคะ เจ้าหน้าที่เขาจะกลับแล้วเพราะเขา เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวคุณไปปุ๊บเลยรีบไปรับเลยค่ะ ลุกไปเลยค่ะโคราช อ๋อเขารับกันแล้วใช่ไหมคะ อ๋อเจ้าหน้าที่ คุณสุเทพเป็นหัวหน้าโคราชเหรอคะ <laughs> ดีมาก ตกลงโคราชที่ไม่ใช่สปป.ล้านนาใช่ไหม ไม่ใช่นะ ใครมาสปป.ก็ถีบมันเลยนะ นะคะไอ้พวกนี้นะ อย่าดึงฟ้าต่ำ อย่าทำดินแตกหรือหินแตกก็ไม่รู้แล้วก็อย่าแยกแผ่นดินไอ้พวกนี้มันชั่วเดี๋ยว ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วจะจับแม่งเข้าคุกให้หมดเลยนะ ไอ้พวก โดยเฉพาะไอ้พวกแยกแผ่นดินเขาถือว่าเป็นกบฏ นักศึกษาคะอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะออกข้อสอบได้ก็พวกงบลงทุนนะคะ แล้วตกลงครูได้ไหมเช็คอะ ครูได้เท่าไหร่ นะ ไม่เป็นไรนะฮะ พูดง่ายๆว่า ไม่เอาแล้วไม่พูดเรื่องเงินเดี๋ยวคุณจะสื่อได้ว่าครูเนี่ยเป็นคนงกนะฮะ อันนี้มันก็เป็นเรื่องจริงสอนไฟแนนซ์นะ นักศึกษาคะงบลงทุนนะดูสไลด์ที่51ตอนนี้พอเราจะทำงบลงทุนเนี่ย คืออะไรคะ เป็นการตัดสินใจระยะยาว เช่นการซื้อเครื่องจักร การลงทุนทำวิจัย การลงทุนผลิตสินค้าตัวใหม่ออกขายอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะอันนี้เรียกว่างบลงทุนหรือการลงทุนในโครงการนะ ตอนนี้เวลาที่คุณจะลงทุนในโครงการเนี่ย มันก็จะมี เริ่มที่สไลด์ที่56เลยค่ะถ้านักศึกษาเปิดสไลด์ที่56อันดับแรกเลยก็ต้องดูเงินจ่ายลงทุนในวันนี้ นะคะเงินจ่ายลงทุนในวันนี้ตามโจทย์ก็อย่าคือเผอิญในโจทย์เนี่ยนะคะมันก็จะมีตัวอย่างพร้อมเพรียงเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านนักศึกษากลับไปเนี่ยก็กลับไปทบทวนได้ว่าเราก็จะเริ่มที่เงินจ่ายลงทุนณวันเริ่มกิจการคือเวลาศูนย์ นะคะเวลาศูนย์เนี่ยก็จะมีจ่ายซื้ออุปกรณ์จ่ายค่าติดตั้งจ่ายค่าเงินทุนหมุนเวียนพวกนี้ค่ะนี่ก็เป็นเงินจ่ายลงทุนเวลาอ่านโจทย์ไม่ยาก อะไรที่จะต้องจ่ายในวันนี้ จับมาใส่เป็นรายจ่ายตรงนี้ให้หมดหรือจะได้ก็จับมาใส่ในวันนี้ให้หมด แต่นี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆเช่นคุณจะลงทุนซื้ออุปกรณ์เพื่อเอามาผลิตสินค้าและบริการเนี่ย คุณก็อาจจะจ่ายค่าอุปกรณ์ 200,000 จ่ายค่าติดตั้ง 40,000 นะฮะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่อาจจะต้องจ่ายก็คือพวกเงินทุนดำเนินงาน นะคะซึ่งเรียกว่า working capital ซึ่งสุทธิก็คือมาจากเนี่ยค่ะ สินทรัพย์หมุนเวียนลบด้วยหนี้สินหมุนเวียนก็เป็นเงินทุนเวียนตัวบนเนี่ยนะเอาละอันนี้ก็คือเวลาศูนย์หรือวันนี้คุณต้องจ่ายลงทุน เท่าไหร่ ก็จับใส่ไป ตอนนี้พอหลังจากที่จ่ายเงินลงทุนไปแล้วเนี่ย ต่อไปก็เป็นสไลด์ที่58นะคะ นะ ลงทุนไปแล้วสมมุติโครงการเนี่ยอายุ4ปี ในอายุของการลงทุนในโครงการ4ปีเนี่ยเราจะมีรายได้เท่าไหร่ มีต้นทุนมีค่าใช้จ่ายแล้วก็มีค่าเสื่อม นะคะดังนั้นเราก็ไปประมาณการ รายได้ รายได้200ที่ครูใช้ในตัวเลขตรงนี้ก็มาจากโจทย์ ขอกรุณาเปิดโจทย์สไลด์ที่54ค่ะ แต่นี่ครูไม่ขยับไปนะคะแต่ให้ท่านนักศึกษาเนี่ยช่วยกรุณาดูนิดนึง สไลด์ที่54เขาบอกว่า effect on operation เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ effect on operation new sale แสน unit per year แล้วก็2เหรียญต่อ1 unit ก็ได้ออกมา200,000นะ หมายความว่าถ้าคุณทำโครงการเนี้ยคุณจะขายได้ปีละแสนหน่วย ราคาขายหน่วยละ2ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นแสนหน่วยคูณ2ได้200,000นักศึกษาคะตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ revenues เข้าใจใช่ไหม แล้วก็ operating cost ก็อยู่ในสไลด์ที่54เช่นเดียวกัน สไลด์ที่54บอกว่า variable cost 60% of sale นะฮะ 60% ของขายก็คือขาย 200,000 ก็มีต้นทุนเนี่ย 60% ของขายคือ 120,000 อันนี้คือ operating cost นะฮะ ต่อไปอันนี้คือค่าเสื่อม ค่าเสื่อมราคา นะแต่อันนี้เป็นค่าเสื่อมราคาวิธี MACRS เปิดไปสไลด์ที่55เอ๊ะโทษ59ค่ะขอโทษพูดดูผิด เอ๊ะหรือ55วะ ชิบหายนะมีคำอุทานนะฮะขอโทษที57 57ดูสไลด์57คือพูดง่ายๆว่าคุณลงทุนไป 240,000นี่นะฮะ 240,000คือตรงนี้นะฮะ เนี่ยค่ะท่านนักศึกษาคะค่า equipment บวกค่าติดตั้ง รวมเป็น depreciable cost ราคารวมเนี่ยคือ 240,000 ไม่เกี่ยวกับ working cap นะ 240,000 เนี่ยเอามาคิดค่าเสื่อมราคา ตามโจทย์สไลด์ที่55บอกว่า depreciable life MACRS 3 year class เห็นไหม สไลด์55สไลด์55 55เดี๋ยวนักศึกษามองไม่เห็นนะอันนี้ค่ะ คิดค่าเสื่อมราคาตามวิธี MACRS 3 year class asset ถ้าครูออกแบบนี้ปุ๊บ ครูต้องบอกไปให้เลยว่า ค่าเสื่อมราคา ปีที่1 33% ปีที่2 45% ปีที่3 15% และเหลือเป็นเศษ 7% อันนี้สินทรัพย์ที่มีอายุจัดอยู่ในกลุ่มอายุ3ปีก็จะมีค่าเสื่อมเรทตามนี้ถ้าครูออกแบบนี้ MACRS 3 year class asset ปุ๊บครูก็จะให้เรทไปเลยว่า33 4 5 15 7% คุณก็คิดค่าเสื่อมตามเรทนี้ แล้วก็เอาไปใส่ใน รายจ่ายค่าเสื่อมตัวเนี้ย ในสไลด์ที่58นะก็รายได้ปีละ 200,000 มีต้นทุนปีละ 120,000 มีค่าเสื่อมแต่ละปีไม่เท่ากันกำไรในแต่ละปีก็ต่างกัน นักศึกษาคะ ปีที่1มีกำไรจากการดำเนินงาน1เสียภาษีไหมคะ tax เสียไหมคะท่านนักศึกษาคะ เสีย 40% ของ 1 คือ 0.4 เผอิญนี่เราใช้ปัดเศษมันก็เลยเห็นมองไม่เห็นเลข เน้นนะคะเสียนะคะ 40% ของ1คือ 0.4 แล้วเหลือตรงนี้คือ 0.6 ค่ะ กำไรหลังภาษีเนี่ย 0.6 ก็ เป็นกำไรแต่นี่เป็นเลข1เพราะอะไรเพราะปัดเศษ เน้นอีกทีนะคะเพราะฉะนั้นช่วยแก้ด้วยตรงนี้ 0.4 tax เนี่ย 40% ของ1คือ 0.4 operating income after tax เนี่ยคือ 0.6 แล้วก็ไปบวกกับค่าเสื่อมที่เอามาบวกกับก็ออกมาเป็น 80 79 บวกกับอีก 0.6 นะคะก็เป็น 79.6 ซึ่งอันนี้ก็ปัดเศษเป็น 80 นะเน้นอีกทีนะคะว่าปีนี้เสียภาษีไหมคะนักเรียน เสีย 0.4 แล้วตอนนี้ปีที่2อะ รายได้ 200,000 มีต้นทุน 120,000 มีค่าเสื่อมอีก 180,000 ค่าใช้จ่ายรวม 228,000 แต่มีรายได้ 200,000 นี่ขาดทุนถูกไหมคะ เสียภาษีไหม คำตอบ ประหยัดภาษี เพราะอันนี้เราเป็นการประมาณกระแสเงินสดส่วนเพิ่มจากโครงการของบริษัทเดิมดังนั้นเดิมมันจะต้องมีฐานของมันอยู่ดังนั้นถ้าปีนี้เราขาดทุนปุ๊บเราประหยัดภาษีค่ะ นะประหยัดภาษีได้ 40% ของ 28 คือ 11 นะดังนั้นแทนที่จะขาดทุน 28 ก็เลยขาดทุน 17 โปรดสังเกตให้ดีนะเพราะว่าถ้าทำเลขแล้วออกมาเนี่ยมันจะได้ถูก นะอันนี้ก็เป็นกำไรแล้วก็บวกกับด้วยค่าเสื่อม ถามว่าหน้าตาเป็นยังไงถ้าออกก็ออกง่ายๆแค่นี้แหละค่ะ นะคะรายได้หักต้นทุนหักค่าเสื่อมเป็นกำไรหักภาษีออกมาเป็นกำไรหลังภาษีแล้วบวกกลับด้วยค่าเสื่อมเป็นกระแสเงินสด นะตอนนี้ครูขออนุญาตพูดรายละเอียดนิดนึงนะคะสำหรับตรงนี้ บางโจทย์ แทนที่จะบอกว่าการดำเนินงานในโครงการเนี้ยซื้อเครื่องจักรซื้อ equipment ตัวเนี้ยแล้วไม่มีผลกระทบต่อรายได้ นักศึกษาก็บอกอ่ะยุ่งแล้วสิ revenue ไม่มีทำไง แต่โจทย์เขาบอกแต่มันจะไปประหยัดค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะค่าแรง การประหยัดค่าแรงคืออะไรนั่นเอง คือรายได้นั่นเองไม่ต้องตกใจ เข้าใจไหมฮะรายได้เกิดจากการประหยัดค่าใช้จ่าย ดังนั้นคุณก็มีรายได้เพิ่มจากค่าใช้จ่ายที่ลดก็ไม่มี operating cost แต่ค่าเสื่อมต้องมีนะแล้วก็คิดเหมือนกันนี่แหละค่ะ ดอกจันไว้นิดนึงนะฮะ เพราะว่าบ่อยครั้งที่ครูจะออกบอกเอ้ยเราจะซื้อเครื่องวัดความสั่นสะเทือนของโลก แต่ไอ้เครื่องวัดความสั่นสะเทือนของโลกเนี่ยมันไม่ก่อให้เกิดรายได้นะแต่ซื้อไปแล้วเนี่ยมันจะก่อให้เกิดการประหยัด ค่าใช้จ่ายแทนที่จะค่าจ่ายค่าแรงอะไรพวกนี้หรือประหยัดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้ปีละเท่าไหร่อันนั้นคือรายได้เช่นเดียวกัน หมายเหตุลงไป ในสมุดในหนังสือเนี่ยค่ะ ว่า ถ้ารายได้มันไม่มี แต่มันมีค่าใช้จ่ายที่ลดลง ไอ้รายจ่ายที่ลดลงก็เปรียบประหนึ่งรายได้ตรงนี้แหละ นะฮะแล้วคุณก็ถือเป็นรายได้ที่เพิ่มจากการค่าจ่ายที่ลดนะคะแล้วก็มาหักค่าเสื่อมแล้วที่เหลือก็เหมือนกัน นะเอาล่ะเป็นอันว่าตามโจทย์ง่ายๆสั้นๆคุณลองไปทำโจทย์นี้ดูสักข้อหนึ่งก็ได้ นึกออกไหมไปแต่เดี๋ยวเราจะคุยกันว่าเราจะออกตรงนี้ตรงสอบครั้งแรกหรือสอบครั้งหลังดี อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ตอนนี้ติวไปก่อนโอเค นะเราเหลือเวลา20นาทียังมีเวลาเยอะนะฮะ โจทย์อยู่ในสไลด์54นะคะท่านนักศึกษาค่ะ โจทย์ค่ะโจทย์อยู่ในสไลด์ที่54โจทย์อยู่ตรงนี้ค่ะเนี่ยโจทย์ นะคะโจทย์บอกว่าโครงการเนี้ย นะคะมีอุปกรณ์ราคา 200,000 มีชิปปิ้งเนี่ยราคา 10,000 แล้วก็มีค่า installation อีก 30,000 ดังนั้นสินทรัพย์ทั้งหมดก็รวม 240,000 แต่ในการลงทุนในโครงการเนี่ยต้องเพิ่มเงินทุนเวียนเพิ่มสินทรัพย์หมุนเวียน 25,000 เพิ่มหนี้สินเวียน 5,000 ก็เพิ่มสุทธิคือ 20,000 25,000 ลบ 5,000 เหลือ 20,000 แล้วก็อันนี้ก็คือวันลงทุนก็จะจ่าย นะคะก็จะมีวันลงทุนก็จ่ายตัวนี้ค่ะ equipment 240,000 แล้วก็มี working cap อีก 20,000 ตอนนี้เรามาดูต่อโจทย์ต่อไปนะฮะว่านอก พอมันหมดตรงนี้ปุ๊บก็มา effect on operation เนี่ย โจทย์ข้อนี้ก็คือการซื้ออุปกรณ์เนี่ยจะทำให้ขายได้ปีละแสนหน่วยหน่วยละ2ดอลลาร์แล้วก็มีต้นทุนผันแปร 60% นะคะแล้วก็การคิดค่าเสื่อมราคาเนี่ยใช้ 3 year class asset แต่โครงการนี้อายุ4ปีนะฮะแล้วก็มีค่าสร้าง 25,000 นะ เพราะฉะนั้นคุณก็เริ่มคิดตั้งแต่วันลงทุนปีศูนย์ต้องจ่าย 260,000 ประกอบไปด้วยซื้ออุปกรณ์ 240,000 แล้วก็มี working capital อีก 20,000 รวมเป็น 260,000 แต่อย่าลืมว่าคิดค่าเสื่อมจาก 240,000 เท่านั้นนะคะแล้วตอนนี้เราก็มาคิด operating income จนกระทั่งได้ operating cash flow หน้าตาแบบนี้ จากโจทย์สไลด์ที่ 54 55 คุณก็มาคิดเลขในสไลด์ที่ 56 แล้วก็ 58 นี่แหละ ตอนนี้พอสุดท้ายก็ตอนปิดโครงการ ปิดโครงการในปีที่ 4 เงินทุนหมุนเวียน 20,000 ที่จ่ายไปตอนวันลงทุน ปิดโครงการต้องได้คืนคือตัวนี้ นะฮะตอนนี้โจทย์เขาบอกว่าไอ้สินทรัพย์เนี่ยเวลาขายมันขายซากได้ สินทรัพย์เนี่ยซื้อมาราคา 240,000 แล้วก็คิดค่าเสื่อม4 ปีหมดแล้วเหลือศูนย์แต่ขายได้ 25,000 พอขายได้ 25,000 ปุ๊บแปลว่าทางบัญชีคุณขายได้กำไร เมื่อคุณขายได้กำไรคุณต้องเสียภาษี 40% ของผลกำไร 25,000 คือ 10,000 ดังนั้นเงินที่คุณได้จากการขายซากเนี่ย 25,000 ลบ 10,000 คือ 15,000 แล้วไปบวกกับ 20,000 นี่เป็น 35,000 อันนี้คือเงินตอนปิดโครงการ ก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องใหญ่ๆนะคะที่คุณจะหากระแสเงินสด วันลงทุน สรุปวันลงทุนนะคะก็จะมีตัวนี้ค่ะสรุปออกมาเป็นแบบนี้นะอันนี้รายละเอียดนะคะคุณก็อ่านมั่งไม่อ่านมั่งก็ไม่เป็นไร นะคะแต่ว่าสรุปนะคะสรุปเมื่อกี้ มันมีเลขรวมอยู่ นะคะเลขรวม มาอยู่ในหน้าเดียวกัน เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ดูแล้วกัน กระดาษพอหาได้ แต่ปากกาหาไม่ได้ ขอยืมคุณหน่อยกันละ โปรดสังเกตเราจะเดินเราไม่เดินเราวิ่ง ตอนนี้ไมค์อยู่นี่แต่ไอ้ที่เขียนมาอยู่โน่น ตอนนี้ครูก็อาจจะเขียนใบ้ๆไปก่อนนะ นะคะ เวลาเราทำ ที่หายมันไปไหนวะเนี่ย นะคะเวลาเราทำเราก็ทำเป็นสเปรดชีตหน้าตาแบบอยู่ที่เดียวกัน ก็เริ่มตั้งแต่ปีศูนย์นะฮะแล้วเราก็ พูดง่ายๆเราก็มาประมาณการกระแสเงินสดจ่ายลงทุนตอนเริ่มโครงการเนี่ยค่ะ ก็เอามาไว้ในปีศูนย์ก็คือสไลด์ที่56นะคะ ก็เอาเลขมาใส่ เฮ้ยครูใส่ผิดเวลา อันนี้ นะคะสไลด์ที่56ที่เป็นเงินสดจ่าย ลงทุนในวันเริ่มโครงการนะคะเวลาศูนย์เห็นไหมฮะ มองเห็นไหมฮะ ครูว่ามันจางๆนะ ท่านนักศึกษามองเห็นไหมฮะ โอเคแสดงว่าตาดีนะแต่ครูตามัน คือหมอ หาตัดแว่นเท่าไหร่ก็ไม่ได้เพราะว่าครูเป็นโรคตาเซอร์นะฮะ คือถ้าตาสั้นมันก็มีสายตาใช่ไหมวัดสายตาสั้นสายตายาวมีหมดแต่ยกเว้นสายตาเซอร์มันไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเป็นแบบเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นสไลด์ที่56ก็เอาไปใส่เนี่ย202,000 204,000กับ20,000รวม260,000รวมมาบรรทัดล่างนะฮะตอนนี้เวลาครูเขียนมันไม่ตรงกันเพราะว่า เมื่อกี้ไปเขียนผิดช่องนิดนึงแต่มันอยู่ช่องเดียวกันนะฮะวันเวลาศูนย์ลงทุนก็เอาสไลด์ที่56มาใส่ตอนนี้ต่อไปก็เป็นสไลด์ที่58นะฮะตอนนี้ใส่ตรงไหนบ้าง เข้าใจไหมเอาสไลด์ที่58ใส่เข้าไป หมายถึงข้อความในสไลด์ที่58ใส่เข้าไปผลสุดท้ายมันก็จะมาเป็น80 9 1 6 2 5 นะคะอันนี้ก็โค้ดมาจากสไลด์ที่58นะคะตอนนี้สุดท้ายคือตอนปิดโครงการ นะคะตอนปิดโครงการก็จะมีเงินทุนหมุนเวียน 20,000 น่ะเลข20มาฮะที่ตอนจ่ายลงทุนเนี่ย ต้องได้คืน และอีกตัวหนึ่งก็คือการขายซาก ที่ได้ออกมา 25,000 ได้เงิน 25,000 แต่ต้องเสียภาษี 10,000 ก็ได้สุทธิมา 15,000 นะฮะ แล้วก็สรุปเลขนะฮะ ดังนั้นโครงการเนี่ยจับหลายๆสไลด์มาแปะกันปีศูนย์จ่ายไป 260,000 ปีที่หนึ่งได้มา80นะฮะปีสุดท้ายได้จากการดำเนินงานมา 55,000 แล้วก็ได้มาจาก working cap 20,000 แล้วก็ได้มาอีก 15,000 ก็รวมเป็น6 7 80,000 ถูกไหม9เลยเหรอ55บวกกับอีก35โอเค รวมเป็น90ใช่ไหม เนี่ยค่ะทั้งหมดรวมกันก็อยู่ ในชีตเดียวกันว่า เวลาศูนย์เนี่ย เราลงทุนไป 260,000 เวลาหนึ่ง ปลายปีที่หนึ่งนับจากนี้เราได้มา80ปลายปีที่สองได้มา91ปลายปีที่3ได้มา62แล้วก็ปลายปีที่4ได้มา55จากการดำเนินงานแล้วก็ จากปิดโครงการได้มาอีก35รวมเป็น90นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นคะแนนถ้าสมมุติให้